Welcome BACK to Channel ใครที่รอคอยรถ SUV สไตล์คลาสสิกแต่ขนาดกระทัดรัดปี 2026 นี้ Toyota ไม่ทำให้ผิดหวัง เพราะเขากลับมาพร้อมกับ Toyota Baby Land Cruiser รุ่นใหม่ล่าสุดที่บอกเลยว่าโดนใจสายลุยแน่นอน แค่เห็นดีไซน์ ก็รู้เลยว่าได้แรงบันดาลใจจาก Land Cruiser รุ่นดั้งเดิมอย่าง FJ40 ผสมกับความทันสมัยของยุคปัจจุบันออกแบบมาได้ลงตัวมากมีความเหลี่ยมความดิบความคลาสสิกที่แฝงไว้ ในทุกมุมมองแต่ก็ยังดูโฉบเฉี่ยว ตามสมัยใหม่แบบที่วัยรุ่นก็ชอบผู้ใหญ่วัยกลางคนก็หลงรัก ไฟหน้าแบบกลมคู่ดูย้อนยุคตัดกับกระจังหน้าสีดำด้านที่สกรีนคำว่า Toyota ตัวใหญ่ สไตล์เดียวกับรุ่นพี่ Land Cruiser 70 ซีรีส์กันชนหน้าออกแบบมาให้ดูแข็งแรง พร้อมแผ่นกันกระแทกด้านล่างตัวถังยกสูงเล็กน้อยบ่งบอกความพร้อมสำหรับการลุยทุกเส้นทางด้านข้างมีซุ้มล้อที่ชัดเจนล้ออัลลอยดีไซน์ทรงออฟโรดขนาดประมาณ 18 นิ้วใส่ยาง All Terrain มาให้จากโรงงานตัวรถมีขนาดเล็กกว่ารุ่น Land Cruiser ปกติเหมาะสำหรับคนที่อยากได้รถแนวลุยแต่ขับง่ายในเมืองหรือพื้นที่แคบ ด้านท้ายมีความเรียบง่ายแต่ดูเท่ใช้ไฟท้ายแนวตั้งที่เป็นเอกลักษณ์ พร้อมประตูท้ายแบบบานเปิดข้าง พร้อมยางอะไหล่แขวนหลังรถ ซึ่งถือว่าเป็นลายเซ็นของ Land Cruiser รุ่นคลาสสิกที่สำคัญยังมีกล้องมองหลังและเซ็นเซอร์ครบครัน ส่วนสีตัวถังก็มีให้เลือกหลายสีทั้งสีพื้นสีทูโทนแนววินเทจ รวมถึงสีพิเศษที่เป็นเอกลักษณ์สำหรับรุ่นนี้โดยเฉพาะ เมื่อเปิดประตูเข้าไปในห้องโดยสาร ต้องบอกว่ารู้สึกแปลกใจพอสมควร เพราะภายนอกอาจจะดูคลาสสิกแต่ภายในกลับทันสมัยแบบเต็มขั้นพวงมาลัยทรงสปอร์ตแบบ 3 ก้าน พร้อมหน้าจอดิจิตอลขนาด 12.3 นิ้วที่รวมมาตรวัด และระบบความบันเทิงไว้ด้วยกันมีระบบ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย และยังมีระบบนำทางจาก Toyota Smart Connect เบาะนั่งหุ้ม ด้วยวัสดุผสมหนังและผ้าเน้นความทนทาน และการใช้งานจริงมีลวดลายพิเศษ เฉพาะรุ่น Baby Land Cruiser ที่ดูเท่ไม่เหมือนใคร พื้นที่โดยสารตอนหน้าให้ความรู้สึกโปร่งสบายส่วนเบาะหลังสามารถพับแยกแบบ 60 40 เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้อีกเยอะภายในยังมีช่องเก็บของหลายจุดพอร์ตชาร์จ USB-C และช่องจ่ายไฟแบบ 220V สำหรับสายแคมปิ้งหรือเดินทางไกลถือว่าตอบโจทย์เลยทีเดียวระบบปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัติแยกฝั่ง พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง เรื่องสมรรถนะเครื่องยนต์ก็ไม่น้อยหน้า Toyota Baby Land Cruiser ใช้ขุมพลังเบนซินเทอร์ 2.4 ลิตร 4 สูบที่ให้กำลังประมาณ 270 แรงม้าแรงบิดสูงถึง 430 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Full-Time พร้อมโหมด Multi Terrain Select สำหรับปรับการขับขี่ตามสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นทรายโคลนหรือหินระบบช่วยลงทางชันระบบล็อกเฟืองท้าย และระบบ Cruise Control ก็ใส่มาให้ครบ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบอิสระปีกนกคู่ด้านหลังเป็นแบบ four link พร้อมคอยล์สปริงรองรับการขับขี่ทั้งทางเรียบและทางวิบากได้อย่างมั่นใจน้ำหนักพวงมาลัยถือว่าพอดีไม่เบาเกินไปเวลาใช้ความเร็วและไม่หนักเกินไปตอนขับในเมืองช่วงล่างซับแรงกระแทกได้ดีมีความนิ่งเวลาใช้ความเร็วสูงบอกเลยว่าแม้จะเป็นรถแนวออฟโรดแต่ขับในเมืองก็ยังสบาย ด้านระบบความปลอดภัย Toyota ก็ไม่มองข้ามใส่ Toyota Safety Sense มาให้แบบเต็มชุด ทั้งระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติระบบเตือนออกนอกเลน พร้อมช่วยดึงกลับระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยจอดอัตโนมัติ และกล้องรอบคันแบบ 360 องศาเพิ่มความมั่นใจให้ทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร สำหรับราคาคาดการณ์ในไทยน่าจะเริ่มต้นประมาณ 1.6 ถึง 1.8 ล้านบาท ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่เลือกถือว่าเป็นราคาที่แข่งขันได้เมื่อเทียบกับ SUV อื่น ในตลาดที่มีความสามารถออฟโรดจริงจังแบบนี้ และแน่นอนว่าใครที่อยากได้รถแนวลุยแต่ขนาดไม่ใหญ่เกินไปใช้งานได้ทั้งในเมือง และต่างจังหวัด Toyota Baby Land Cruiser 2026 คือตัวเลือกที่ตอบโจทย์สุดๆ กระแสตอบรับจากทั่วโลกก็ถือว่าดีมาก หลายคนเรียกรถรุ่นนี้ว่าเป็น FJ รุ่นใหม่ หรือ Land Cruiser ย่อส่วน เพราะทั้งรูปลักษณ์และความสามารถมันคือตัวแทนของจิตวิญญาณ Land Cruiser ที่กลับมาในขนาดที่จับต้องได้มากขึ้นสำหรับใครที่เป็นแฟน Toyota หรือสายออฟโรดต้องบอกเลยว่าไม่ควรพลาดรุ่นนี้เด็ดขาด เตรียมพบกับการเปิดตัวในไทย เร็วๆนี้แล้วคุณล่ะ พร้อมจะเป็นเจ้าของ Baby Land Cruiser คันนี้แล้วหรือยัง